สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC มาอัปเดตครับผม กับร้านทุเรียนธัญญารัตน์นะครับ พิกัดตลาดแม่สบายทองนะครับ ปักหมุดปัก GPS ได้เลยนะผมถนนเส้น เขาเรียกเส้นอะไรนะ เส้นคลองขุดมุ่งหน้าไป บางปูครับผมนิคมอุตสาหบางปูนะครับ แยก ตรง แยกบางพีนะครับผมตรงมาเลย มุ่งหน้าไปฝั่งบางปูนะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกับปั๊มสีฟ้านะครับ โอ้โหดู วันนี้ลูกค้าเยอะมาก เยอะทุกวันนะครับผมว่านะ วันนี้บ่าวนิพนธ์มาอัปเดต ให้ FC ให้ชมนะครับผมว่าบรรยากาศนะครับ ลูกค้าเยอะนะครับทุเรียนเยอะนะครับผม มีอย่างเยอะเลยนะ เป็นร้าน ผลไม้นะครับผม ตามฤดูกาลเป็นร้านที่ใหญ่นะครับผมกับร้านธัญญารัตน์นะครับ ผลไม้ตามฤดูกาล signature ของทางร้านก็เป็นทุเรียนเนี่ยนะครับผม
ใครฉีกอะ
ครับสวัสดีครับ ป้าบอกทุเรียนสวย สวยทุกเมื่อ ขายดีครับ ราคายังสูงอยู่ไหมครับ อ๋อ
มาตอนไหนก็ทักไปบอกนะ
<laughs> ลูกค้าบอก
ไล่คนกับยูหมองไหน เขาบอกเลยถ้าบอกกันโดนแล้วเนาะ
มือขัดแม่ค้าบอกเรียกเลยพูดเรื่องน้ำเลยครับเนาะ
4 โลพี่
ฮะ อ๋อ มิเตอร์มีว่าแต่รอบเย็นนะ อ๋อเหลือแค่นี้ป่ะครับ สุกบ่ทัน กรอบนอกนุ่มในอยู่ แม่ค้าบอกว่าทุเรียนสุกไม่ทันอีกแล้ววันเนี้ย อื้อหือ อยู่ราคานี้นะทุกคนวันเนี้ย
พี่จ้า
นี่
ไหนดีจ้าพี่
เดี๋ยวเคาะให้ครับ <laughs> มือเคาะ
เดี๋ยวพี่ซื้อ
ไหมคะ
นี่ลูกนี้เป็นไง
ค่ะ
แม่ค้าไม่มีเวลาเก็บ
นะครับ
พี่ เลือกได้เลยข้างบนก็เลือกได้
อุ้ยกรอบไปพี่
พอดีเลยอ่ะ
มันกรอบไปอ่ะ
ไม่โชว์นะพี่
ใช่กินพรุ่งนี้ได้
เลย
<laughs>
ใช่อันนี้พรุ่งนี้ได้
แกมาเลยเอาสองลูก
อ๋อ เอานมก็นี่อีกหน่อยนึง
วันนี้มีสลัดไหม ไม่มีค่ะสลัดไม่มี
อ๋อไอ้หมูในเข่งอะท่านได้คัดขึ้นมาบ่ครับเนี่ย
แม่จ้ะ
ขึ้นมาบ่ทันเลยมันเต็ม
ใช่ ไม่กินเหรอคะ
<laughs> เนี่ยพอดีเนี่ยพอดี
ลูกเนาะ และเนื้อไล่ๆกันเลยเนี่ย เน้นเนื้อสวย ใช่ สวยพี่
กลมๆ
สามลูกครับ
จำได้ปะล่ะนี่หน่วยหนึ่งแม่นบ่
แม่นจ้ะ มาพี่แป๊บนึงนะคะ 390พี่ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ
จองไว้แล้ว
300 อะไรครับ 390 ใช่
เก่งครับ เปลือก <laughs> เออ แม่ค้าบอกว่าอ้วนคือแม่ค้าพะนะ <laughs> เรียบร้อยแล้วคิวนี้ครับผม
พี่บอกพี่เขาได้เลย
นะครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนธัญญารัตน์นะครับ ปักหมุดปัก GPS มาได้เลย ตลาดแม่สไบทองนะครับ สวัสดีครับผม